เฮ้ย ใช่จริงด้วยอาร์ต
อ้าวเอิงเอ้ย
นี่ทำไมแกมาอยู่ในสภาพนี้อ่ะ
ก็งี้แหละชีวิต มีขึ้นก็มีลง
ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าคนที่เรียนเก่งที่สุดในรุ่นอย่างแกชีวิตจะตกต่ำได้ขนาดเนี้ย
อาร์ต เขาให้นั่งบนเก้าอี้นะแกลงไปนั่งกับพื้นทำไมอ่ะ
แต่จะว่าไปข้างล่างก็เหมาะกับแกดีนะ หน้าคุ้นๆ ใช่ไหมอ่ะ เฮ้ย ใช่จริงด้วยอาร์ต
อ้าวเอิงเอ้ย
นี่ทำไมแกมาอยู่ในสภาพนี้อ่ะ
ก็งี้แหละชีวิต มีขึ้นก็มีลง
ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าคนที่เรียนเก่งที่สุดในรุ่นอย่างแกชีวิตจะตกต่ำได้ขนาดเนี้ย
เอออย่างน้อยอ่ะฉันก็จนเป็นเพื่อนแกไง แกเองก็ลำบากเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
<laughs> ฉันเนี่ยนะลำบากฉันว่าแกเข้าใจอะไรผิดแล้วแหละ
เอ้า เอ้า นี่ แกไม่ได้เป็นขอทานเหรอ
<laughs> ไออาร์ตแกจะบ้าเหรอที่ฉันแต่งตัวแบบเนี้ยเพราะงานเลี้ยงรุ่นเขาให้แต่งตัวแฟนซีฉันก็เลยแต่งเป็นขอทานแค่แค่นั้นเอง
หรอวะ ฉันก็นึกว่าแกลำบากซะอีก
แกจะบ้าเหรอชีวิตฉันตอนเนี้ยสุขสบายกว่าแก ร้อยเท่าพันเท่าอ่ะ <laughs> จะว่าไปก็ตลกเหมือนกันเนาะที่เห็นเพื่อนเก่า เป็นขอทานแบบเนี้ย
ทำอะไรอยู่อ่ะเอิงเอย รีบเข้าไปข้างในงานกันไหมเดี๋ยวไม่ทัน เอ้ยนี่มัน ลิงหรือว่าไออาร์ตเนี่ย
ก็ไออาร์ตน่ะสิคนที่ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งของคณะเราไง
โอ้อาร์ตนี่แกมางานเลี้ยงรุ่นได้เหรอแถมยังแต่งตัวเป็นขอทานเหมือนเอิงเอยอีกอะ
ใครบอกล่ะน้ำว้าไออาร์ตมันเป็นขอทานจริงๆต่างหาก
ฮะ
เออเออน้ำว้าคือฉันมีเรื่องจะบอกอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะแกจะขอเงินละสิอ่ะอ่ะ นี่ฉันให้ ฉันให้ได้แค่นี้นะ หวังว่าจะพอค่าบะหมี่อีกชามหนึ่งแล้วกัน
นี่ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าชีวิตแกจะน่าเวทนาขนาดเนี้ย ไม่สมกับที่เคยเป็นเพื่อนพวกเราเลยอะ
เออ ทำไมเหรอน้ำว้า แค่ฉันจนเป็นขอทานเนี่ยฉันก็เป็นเพื่อนพวกแกต่อไม่ได้เหรอ
โหก็ใช่นะสิแกดูสภาพแกนะสภาพแกแบบเนี้ยจะมีใครอยากจะนับแกเป็นเพื่อนด้วยหรอ
ที่ยอมคุยด้วยเนี่ยก็เสียเวลามามากพอแหละ ไปกันเถอะน้ำว้า เหม็น
แกผู้ชายคนนี้หล่อไหม ฉันกำลังเดทกับเขาอยู่
ไงพวกแกรอนานปะ
นี่นะ
ไม่นานหรอก
ไม่เจอตั้งนาน สบายดีไหม
สบายดีจ้ะ
แล้วตอนนี้ทำงานอะไรกันบ้างล่ะ
ฉันทำธุรกิจส่วนตัว
ส่วนฉันก็เปิดบริษัทขายรถนำเข้าแล้วแกอะ
ฉันน่ะเหรอ ฉันก็เป็นผู้จัดการสาขาน่ะ กำลังจะได้เลื่อนขั้นด้วยนะ
โห ยินดีด้วยนะแก แล้วแกอ่ะน้ำว้า
ฉันเหรอ ก็สบายสบายจ้ะพอดีสามีเขาเลี้ยงอ่ะสามีฉันเนี่ยนะทำงานบริษัทส่งออกเดือนหนึ่งอ่ะได้ตั้งหลายแสนเลยนะ
โอ้ยดีอ่ะ
แกน่าอิจฉาจังเลยน้ำว้า
อยู่แล้วคนมันสวย
แกโชคดีจังเลยอ่ะ
ใช่
ฉันไม่อยากทำงานบ้างอ่ะ
เอาก็จ้างแม่บ้านสิ
เอ้าอาร์ตทำไมมาช้าจัง
เดี๋ยวนะ ใครชวนไอ้อาร์ตมาด้วยเนี่ย
ก็ฉันน่ะสิ อาร์ตก็เพื่อนรุ่นเดียวกันกับเรานี่
เพื่อนบ้าเพื่อนบออะไรกัน นี่พวกแกรู้หรือเปล่าว่าไอ้อาร์ตเนี่ยมันคนละระดับกับพวกเราเลยนะ
แกพูดอะไรของแกเอิงเอย
อะไรเอ่ย คำว่าเพื่อนเนี่ย มีแบ่งแยกระดับด้วยเหรอวะ
ก็ใช่น่ะสิ นี่พวกแกรู้ไหมว่าตอนเนี้ยไอ้อาร์ตมันถังแตก เป็นขอทาน แล้วดูพวกเราสิ ต่างกันราวฟ้ากับเหว
ใช่แล้วพวกแกจะให้ขอทานอย่างไออาร์ตเนี่ยมานั่งร่วมโต๊ะกับพวกเราด้วยหรอ
นี่พวกแกสองคนพูดแรงไปหรือเปล่า อาร์ตมันจะเป็นยังไง มันก็เพื่อนของเรานะ
ใช่ พวกแกลืมไปแล้วเหรอว่าตอนมหาลัยอะถ้าไม่มีอาร์ตอะพวกเราจะสอบผ่านกันไหม
อย่าสนใจเลยอาร์ต นั่งเถอะ
ขอบใจนะแกที่ไม่ดูถูกฉันน่ะ
ตายแล้วอาร์ตเขาให้นั่งบนเก้าอี้นะแล้วแค่ลงมานั่งกับพื้นทำไมอ่ะ
แต่จะว่าไปข้างล่างก็เหมาะกับแกดีนะ
อาร์ตแกโอเคใช่ไหม
ฉันโอเค ฉันว่า เราสั่งอาหารกันดีกว่า
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนฉันขอฆ่าเชื้อก่อนแล้วกันนะ
โห นี่พวกเราก็สั่งกันมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
สั่งเยอะขนาดเนี้ยแกกินหมดเหรอเอิงเอย
หมดสิ เรากินกันตั้งห้าคนนะ แถมยังมีอยู่คนหนึ่งอะที่ดูท่าน่าจะอดอยากมาหลายวัน ยังไงก็หมดชัวร์
นี่แกเลิกแซะอาร์ตมันสักทีได้ไหม
แกนั่นแหละเลิกทำตัวเป็นนางเอกสักทีได้ไหมการที่พวกเราสองคนเนี่ยให้ไออาร์ตอะมานั่งร่วมโต๊ะกับพวกเราด้วยมันก็ดีแค่ไหนละ เผลอๆเนี่ยมันนั่งกินอะมันมีเงินจ่ายหรือเปล่าก็ไม่รู้
มันจะมีได้ยังไงล่ะแก แกก็เห็นอยู่ว่ามันเป็นขอทานอะ
ถ้าพวกแกสองคนรวยนักรวยหนาเนี่ย ก็เลี้ยงข้าวเพื่อนสักมื้อไม่ได้ไง
ใครเพื่อนแกไม่ทราบจ้ะ
นั่นน่ะสิ ถ้าฉันไม่เห็นแก่เพื่อนสองคนนี้นะ แกคิดว่าแกจะได้มานั่งร่วมโต๊ะอาหารกับพวกฉันงั้นเหรอ
พอได้แล้ว มัวแต่ทะเลาะกันเสียบรรยากาศหมดแล้ว
นั่นน่ะสิ กินกันได้แล้ว ฉันหิวหมดแล้วเนี่ย
อันนี้น่ากินอ่ะแก
กินเลยแก
ชิ้นใหญ่มาก
โอ้ แก้วอะติดแก้วแกแกอยากแก้วฝั่งนู้นดิ
โอ๊ยอิ่มจังเลยอะแก
งั้นคิดตังค์เลยแล้วกันเนาะ น้องคะ คิดเงินได้ค่ะ
ทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
ฮะ สองหมื่นห้า
เออมื้อนี้ใครเลี้ยงดีล่ะ
จะเลี้ยงทำไม ก็หารกันหมดนี่แหละ
หารกันก็ตกคนละ ห้าพันเลยนะ
ก็ใช่น่ะสิ ทำไมวะ อย่าบอกนะว่าแกไม่มีตังค์จ่ายอะ
เฮ้ย มันไม่ใช่แบบนั้นเว้ย คือฉันอะเห็นว่าค่าอาหารมันแค่สองหมื่นห้าเอง จะหารกันทำไมให้เสียเวลา รอบนี้ใครจะจ่ายก่อนก็จ่ายไปดีแล้ว ครั้งหน้าเราค่อยมาเลี้ยงกันคืนก็ได้
งั้นแกก็จ่ายเสียงเลย แกเป็นถึงผู้จัดการสาขาไม่ใช่เหรอ อาหารแค่เนี้ย มันจิบจิบเองสำหรับแก
แล้วทำไมต้องเป็นฉันด้วยล่ะ น้ำวะ แกก็จ่ายสิ ไหนแกบอกว่าเงินเดือนสามีแกตั้งหลายแสนไง
อ้าวแกจะมาโยนให้ฉันแบบนี้ได้ยังไงอะสามีฉันอะเงินเดือนหลายแสนก็จริงแต่เขาให้ฉันใช้เดือนละสามหมื่นเอง
อ้าว แบบนี้แกก็ขี้โม้ดิ ไม่ได้รวยจริงนี่หว่า
โอ้โหนี่นางเอ๋ยถ้าแกรวยนักเนี่ยแกก็จ่ายให้เพื่อนสิกล้าปะล่ะ
น่าเสียงเลย อาหารกับเครื่องดื่มเนี่ย แกก็สั่งมาเยอะกว่าเพื่อน เพราะฉะนั้นฉันคิดว่านะ แกควรเป็นคนจ่ายมื้อนี้
ใช่ เอิงเอย แกนั่นแหละจ่าย
เออเออเอิงเอยรอบนี้แกจ่ายไปก่อนสิ
หรือว่า แกเองก็ขี้โมเหมือนกัน
โถเว้ยจ่ายก็ได้ รูดบัตรนะคะ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ ขอโทษค่ะลูกค้า บัตรรูดไม่ได้อะค่ะ บัตรโดนระงับไปแล้วอะค่ะ
อ้าว
คืออะไรเอิงเอย นี่แกทำเป็นดูถูกเพื่อน แต่ตัวเองเป็นหนี้บัตรเครดิตจนบัตรโดนระงับเนี่ยนะ
แหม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 ว่าแต่ฉันตัวเองก็ขี้โม้เหมือนกันนั่นแหละ
โถเว้ยแต่อย่างน้อยฉันก็ไม่ได้มานั่งกินฟรีเหมือนในอาร์ตละกัน
ใครบอกว่าฉันมากินฟรี เอาเป็นว่าค่าอาหารวันนี้ หารกันคนละห้าพันนะ พวกแกสองคนไม่ต้องจ่าย เดี๋ยวฉันจ่ายให้เอง นี่ครับหมื่นหก อีกหนึ่งพันน่ะไม่ต้องทอนนะครับผมให้ทิป ส่วนที่เหลืออีกหนึ่งหมื่นน่ะ ไปกับสองคนนี้ได้เลย
เดี๋ยวนะ แกมีเงินเยอะขนาดนี้ได้ไงวะ
ก็เพราะว่าความจริงแล้ว ฉันไม่ใช่ขอทานอย่างที่พวกแกสองคนคิดยังไงล่ะ เฮ้ย นั่นมันเอิงเอยเพื่อนสมัยเรียนมหาลัยนี่ โห เอิงเอยเนี่ย มันลำบากขนาดนี้เลยเหรอวะ ไม่ได้สิ ถ้าไปเจอเอิงเอยแบบเนี้ย เอิงเอยมันต้องอายแน่ๆเลยอะ ฉันเนี่ยเข้าใจผิด คิดว่าแกเป็นขอทานกำลังลำบาก ฉันก็เลยกลัวว่าถ้าฉันไปเจอแกในสภาพนั้นน่ะ ฉันกลัวว่าแกจะอายและไม่กล้าคุยกับฉัน ฉันก็เลยแกล้งเป็นขอทาน แต่สิ่งที่ฉันได้กลับมาจากแกเนี่ย ก็มีแต่คำพูดจาดูถูกเหยียดหยาม ทั้งๆที่ฉันเองก็เห็นแกเป็นเพื่อนคนหนึ่ง ฉันถึงยอมทำอะไรแบบนั้น แต่พอแกรู้ว่าฉันจนเนี่ย แกไม่อยากนับเพื่อนกับฉันเลยด้วยซ้ำอะ
คำว่าเพื่อนแท้มันใช้ไม่ได้กับทุกคนจริงๆ
เออส่วนแกนะน้ำว้า ฉันจะบอกอะไรให้ เผื่อมันจะลดความมั่นใจของแกลงบ้าง ไอ้สามีแกที่แกพูดถึงเนี่ยทำงานบริษัทส่งออกเนี่ย ได้เงินเดือนเดือนละเป็นแสนๆเนี่ย แกฟังไว้ให้ดีๆนะ บริษัทส่งออกที่แกพูดถึงเนี่ย มันเป็นบริษัทของฉัน และสามีแก ก็เป็นแค่ลูกจ้างของฉัน เพราะฉะนั้นน่ะแกจะพูดอะไรอ่ะ ก็อย่ามั่นใจไปหน่อยเลย
อะไรนะ นี่ แกเป็นเจ้านายสามีฉันเหรอ
อาร์ตคือ พวกฉันขอโทษ แกยกโทษให้พวกฉันเถอะนะ พวกฉันผิดไปแล้วอะ
ฉันเนี่ยนะ พยายามนั่งเงียบไม่ตอบโต้อะไรมาโดยตลอดอะ ไม่ว่าพวกแกจะพูดจาดูถูกเหยียดหยามฉันขนาดไหนเนี่ย ฉันก็ให้โอกาสพวกแก ครั้งแล้วครั้งเล่า แต่พวกแกมันคิดไม่ได้ พวกแกเนี่ย มันไม่มีสมองไง จะมาขอโทษฉันตอนนี้เนี่ยนะ มันสายเกินไปแล้วอะ ไปพวกแก ไร้สาระมามากพอละ
เดี๋ยว เดี๋ยวสิพวกแก เดี๋ยวก่อนสิ แก
เอ่อ ขอโทษนะคะ รบกวนพวกคุณเนี่ยจ่ายค่าอาหารในส่วนที่เหลือด้วยค่ะ หนึ่งหมื่นบาท
เออน้ำวะ คืองี้ฉันน่ะมีเงินสดแค่พันเดียว แกมีสี่พันให้ยืมไหมวะ
ทั้งเนื้อทั้งตัวฉันน่ะก็มีแค่พันเดียวเหมือนกันนั่นแหละ
อะไรวะไหนแกบอกว่าสามีแกให้เดือนละตั้งสามหมื่นไง
ก็สามหมื่นแต่เขาผ่อนจ่ายฉันวันละพันเนี่ย
โอ๊ยทำไมสามีแกขี้งกขนาดนี้เนี่ย
เอ่อ สรุปจะเอายังไงอะคะ
เออคือพวกฉันสองคนนะคะยังไม่มีขอติดไว้ก่อนได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
โอ้ยก็คนมันไม่มีจะให้ทำยังไงเนี่ย
งั้นพวกคุณก็คุยกับตำรวจเองแล้วกันนะคะ
โอ้ย นี่ถ้าสามีฉันรู้เนี่ยก็ต้องด่าฉันตายแน่เลยอะโอ๊ย
โอ๊ยแกยังมีสามีให้มาประกันตัวนะ ฉันนี่สิ โอ๊ย
ฮัลโหลค่ะคุณตำรวจ มาที่ร้านอาหาร บี เอส ซี หน่อยค่ะ
เอาไงอะ
ไม่รู้เนี่ย